หรือ add มาที่ไลน์แอดของเรานะคะ at sign ช็อปมาเนียค่ะ ระยะเวลาโปรโมชั่น หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย